เมื่อวันที่ 26 มีนาคม นายปรยุทธ์ไวว่องผู้อำนวยการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ 14 ตาก เปิดเผยว่าได้รับรายงานจากนายพรัญชัยสิริพุทธหัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นว่า คณะเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานได้ร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาหนึ่งรายในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น บริเวณป่าบ้านพลดอคีหมู่ 4 ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก โดยทีมปฏิบัติการประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่น สถานีควบคุมไฟป่าแม่ตื่น ร่วมกับเจ้าหน้าที่กองร้อยตชด 345 ได้ร่วมกันตรวจยึดและจับกุมจำนวนหนึ่งคดีผู้ต้องหาหนึ่งคนนายซอโดะไม่มีชื่อสกุล เป็นชาวเมียนมาเชื้อสายกะเหรี่ยงเนื้อที่ถูกบุกรุกแผ้วถาง 5364 ไร่ พร้อมของกลางก็อุปกรณ์การกระทำความผิดมีดจำนวนหนึ่งเล่ม ยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง ยาบ้าจำนวน 4 เม็ด อุปกรณ์การเสพยาบรรจุในหลอดสีฟ้า หลอดไม้ไผ่สำหรับดูดยา 3 อัน กระดาษฟอยล์ 3 อัน เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาว่ากระทำผิดตามพรบป่าไม้พุทธศักราช 2484 ม. 54 พรบ สงวน และคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช 2562 ม. 53 55 2 5 109 และประกาศเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าแม่ตื่นก่อนนำตัว พร้อมของกลางส่ง สถานีตำรวจภูธรแม่ระมาด จังหวัดตากดำเนินคดีตามขั้นตอนกฎหมายต่อไป การจับกุมครั้งนี้สะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างหน่วยงานในการปราบปรามการล่าสัตว์ป่า และการบุกรุกเขตอนุรักษ์ ซึ่งยังคงเป็นปัญหาสำคัญตามแนวชายแดนไทย เมียนมาโดยเฉพาะในพื้นที่ห่างไกลที่ยากต่อการตรวจตราอย่างทั่วถึงสอดคล้องกับนโยบายดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ให้เข้มงวดปราบปรามการลักลอบตัดไม้ และล่าสัตว์ป่าอย่างเด็ดขาด